คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น กราบสวัสดีพี่น้องกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปแนวทาง 2 ตัวบนตรงๆ 5 หางให้อีกทีหนึ่งเนาะ 5 หางนี้ถ้าใครชอบก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะ อันนี้ก็เป็น 5 หาง 2 ตัวบนตรงๆ เดี๋ยวก็จะมี 5 หาง 3 ตัวบนตรงๆ ให้อีกทีหนึ่งอีกคลิปหนึ่งน่าจะวันที่ 1 ตอนเช้าๆ 2-3 ตัวนะครับ แต่อันนี้ก็ 2 ตัวบนตรงๆ นี่ก็จะมีอยู่ประมาณ 5 หาง ตัวแรกก็จะเป็น 05 07 แล้วก็จะมี 55 3 ตัวแรก ก็จะมีประมาณนี้เนาะ 05 07 55 แล้วก็จะมี 57 แล้วก็ 97 นี่แหละครับ 5 หาง 5 หางเด่นๆ ถ้าชอบก็เนาะ แต่ที่ก็จะมี 5 หาง ถ้าใครชอบที่เต็มๆก็ไปตามคลิปอีก2ตัวบนตรงๆนะครับ ตัวนั้นก็จะเยอะหน่อย มีกันตัวกันตัวเด่นให้ แต่ตัวนี้ก็จะมีแค่ 5 หางเนาะ ยิ่งน้อยชุดมันก็ยิ่งที่จะหลุดนะครับพี่น้อง ผมก็ย้ำนะว่ามันสถิติมันมีเข้ามีหลุดอยู่แล้ว ยิ่งน้อยชุดก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดเยอะ ไม่เหมือนที่ให้ไปเยอะๆนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากกันไว้ด้วย สถิติก็ย่อมมีเข้ามีหลุดเนาะก็ย้ำเสมอเนาะ อันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะพี่น้องก็ประมาณ 2 นาทีกว่าๆก็ขอฝากกดติดตามไว้ด้วย กดกระดิ่ง กด Subscribe ด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่องเล็กๆก็ต้องการกำลังใจอีกเยอะเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้มันถึงฝั่งเร็วๆ ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะครับ ถ้าใครชอบก็ตามกันได้ สรุปแนวทาง 2 ตัวบนตรงๆ 5 หาง 5 หางนี้ ใครชอบตัวไหนก็เลือกเอา วันนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็ขอให้รวยๆกับวันที่ 1 ที่จะถึงนี้เนาะ ก็รวยๆกัน ก็กราบสวัสดีนะครับ